อาจารย์ เอา
อะไร
อะไร
ดูอยู่นั่นแหละ
จะมาดูหนังยาบไปแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องสไตล์คนบุญทรนะครับ คลิปนี้นะครับก็อยู่ที่โรงงานนะผม เป็นวันแรกที่ทำงานครับ เป็นวันจันทร์นะครับ มีพระมาให้ชมเช่นเคยครับผม นี่เราก็อยู่กับ
มันเป็นสาม
สาวๆกับจานดิ่งครับ จานดิ่ง
อะไรจ้ะ
สวัสดีผู้ชมทางบ้านหน่อย นี่ก็อยู่กับน้องๆครับกำลังทานข้าวอยู่ น้องๆ ครับ เดี๋ยวไปดูพระเลยครับ จันวิทย์ส่องอะไรครับ
พอเทียบแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
หลวงพ่อเงินครับผม
หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินอีกแล้ว
ครับ
นะ
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้หลวงพ่อเงินกำลังดัง
อ๋อ
เทียบกับหลวงพ่อพัดเหรอ แต่หลวงพ่อพัด มีแต่สั่งจองไว้เหรียญยังไม่ออกอะไรเลย
อ๋อเหรอ
พอมันออกมา
ออกมาไม่ทันนะ เป็นรุ่นไหนอะ
ตัวนี้ ดูโปรยก่อน
แสดงเพิ่งได้มา
เพิ่งได้มา
อ๋อเพิ่งได้มา
ม่วงเอา
101 ปีบารมีพระพิจิตร
ใช่ครับผม
อ๋อที่ดูวันนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
มีหลายเนื้อครับผม จากพอ
อ่า เดี๋ยวองค์เล็กๆไปเลี่ยมแล้วเหรอ
ตรงไหน
องค์เล็กๆอ่ะ
โอ้ยังครับผม
ยังใช่ไหม
ยังครับ
นี่เขาเอาพระมาให้ชม พระนางพญา
ว่าจะหาปลานั่น เดี๋ยวพ่อเองตัวใหญ่ไหมมีตัวสั้นๆนะ ป้อม
อ่ะเป็นไง
เนื้อสวยครับ
อ่ะ
เนื้อสวย
ๆมันต้องประมาณ6 เดือนนะ5 เดือนกว่า
หลวง กูหลวงพ่อถาวร
อ่ะได้มาสององค์แล้วเหรอ
องค์นี้ยืมมาแขวน องค์นี้เขาให้มา
มี
แกทำไมไม่เอาปลาหม้อ
มีการยืมมาด้วย
<laughs> ยืมได้ยืมได้
ยืมได้ใช่ไหม
ยืมได้
อ๋อ
ประกันบ้านเราอะ
ไปเช็ค ลองมีไลน์อย่างนี้ ไปเช็คข้อมูลไปเช็คแหล่งที่มาแล้วใช่ไหม
ของหลวงพ่อถาวรส่วนมาก
ประกันหม้อเราอะ
จะเล่นกันแค่สายหลวงพ่อถาวรเดียว
ไอ้เมียพอไอ้นั่นสักพักนะมันโทรมตายเอง
อ๋อ คือยังไม่ออกสู่วงกว้างนะ
ใช่ใช่ครับผม ก็คือแค่ลูกศิษย์ลูกหาที่ อันนั้นเฉย
อ๋อ
เออ นี่หม้อใช่ปะ
เพราะว่าวันนี้พาเนื้อผงครับในเนื้อดิน สวยนะ
เนี่ยถ้าผสม ปลาไทยผสมมาเลนะ
เพิ่นเกิดวันอังคารเขาให้ใส่
ตัวมันจะป๊อปตรงเนี้ยมันจะใหญ่
ประเภทพระเนื้อผงพระเนื้อดิน
อ๋อ อ๋อ
ก่อนนั้นฉันเลี้ยงกัดก่อนอยู่อะ
อาทิเช่นสมเด็จอะไรอย่างเนี้ย
อ๋ออ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนจากหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นะ
อ๋อ
แต่ว่าก็ ศรัทธาคือศรัทธาแหละแต่ว่าพูดถึงอ่ะเขา
แต่พ่อใส่ไว้
ห้อยพระตามวันเหรอตาม
ไม่ใช่ตามวันตามก็คือเราเกิดวันอังคารเนี่ย
อ๋อ
ก็คือดูจาก YouTube อยู่ไรเนี่ยว่า จะโงเฮงคนนั้นว่าพูดถึงอ่ะเขาบอกว่าวันอังคารเนี่ยจะแบบว่า อารมณ์ร้อนหรืออะไรแบบใจร้อนเนี่ยเขาก็เลยบอกเน้นให้เป็นพระเนื้อผงประมาณนี้ครับผม
อ๋ออ๋อ อ๋อ จะได้ใช่ไหม
ครับผม
โอเค อันนี้ครับคุยกับน้องๆบ้างนะครับ
ไม้น้ำ ไม้น้ำตลาด
ไม้น้ำที่เลื้อย ต้นผักตบไอ้พวก
จะรีบไปไหน
นี่ครับเจ้าของพระ
มาอีกแล้วองค์ดูเดี๋ยว
มาอีกแล้วไหนองค์นั้นมาดูดิ
ที่บ้าน แม่กองไอ้
องค์เก่า
ดูมาอีกอะดูแล้วดูอีก
เอามาดูก่อนดูก่อน
ที่เขาใส่กับน้ำไม่เน่า
อ้าวอยากดูเหรอ
แล้วเอามาเปรียบเทียบกัน
มันคนละรุ่น
นะ
มันคนละรุ่นกัน
ไหนไหน
องค์นี้10 ล้านองค์นี้20 ล้านเปล่า
ไม่ถึง
อยากเพาะสักข้อหนึ่งแล้วเลี้ยงรวม
องค์นี้ล้านสอง
นี่องค์นี้นี่องค์นี้
ไม่ละ ไม่ไปเช่าร้านที่สองนะ
นี่องค์นี้ร้านที่สอง
เอาปนกัน ตัวเล็กๆกับใส่อ่าง
ตามีเยอะเลย
มันไม่ออกสักที
ห้องมีเยอะ
พระ
โต
ตรงนี้
อะไรก็มีแต่แบบนี้
ยัง
อยากได้สักคอกนะอย่างนั้น
ไม่เนื้อเยอะจะตาย
ถ้าโจจองนะ
ฮะ
จองนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาข้าวคั่วอะไรให้ครบเลย
ที่มีเยอะแต่
คุยเรื่องอะไร
ของอะไร
ไม่นั่ง
ผ้า
ไม่รับ
กลัวเหมือนกันจะ
เปล่าเขาเลี้ยงปลาอยู่เขาจะเลี้ยงปลากัน
อ๋อ
ไอ้น้องที่รู้จักมันบอกว่า
นี่เปรียบเทียบกันครับ
ไม่
องค์
มีเยอะจัง
ตัวนี้พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนี่
เป็น เจ้าของ
ก็ไปดูได้ไม่ให้ขึ้น
แต่องค์นี้สวยนะ
ฉันซื้อมาใหญ่กันนี้
เจ้าของเดียวกัน
องค์นี้
อันละ20 บาท
เนื้อสวย
เออ
องค์นี้เนื้อฉ่ำ
20 บาทใหญ่
องค์นี้จะเนื้อแห้ง
บีบเป็นเหลี่ยม
กว่า
เออ
ที่ไหน
หนึ่งโลสองใหญ่
มันคนละรุ่นมา
เมื่อวานฉันก็ไปมา หัวสูงเท่านี้
คนละรุ่น
เออ เนี่ยถ้าใหญ่กว่านั้นถ้าสูงเท่านี้
แสงเข้า
แล้วไงจะให้องค์เนี่ย
40 บาท
เขาให้ที่มา
ถ้าใหญ่เท่านี้
อ๋อ
สี่เหลี่ยมสูงเท่านี้20 บาทตาย เออ ถ้าอย่างนี้มันหิ้วง่าย
อาจารย์ เอา
อะไร
อะไร
น่ะดูอยู่นั่นแหละ
จะมาดูหนังหยาบเขาอีกแล้ว
อืม
นี่มาดูนี่
วันนี้ห้อยอะไรมาเนี่ย คอมพิวโตะ อ๋อ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าครับ
ซื้อนี่ให้ชุดหนึ่ง บ่อ น้ำตก
บ่อน้ำตกปลาเขา
แล้วก็ซื้อปลาคาร์ฟมาให้ 5 ตัว
อันนี้ครับ เรากำลังคุยกันเรื่อง เชิงพระโอ้อันนี้คุยกันเรื่องปลานะครับ
เรื่องปลา
เรื่องปลาครับ
ปลาครับ ไม่มีปลาคะใช่ไหมมีแต่ปลาครับ
ปลาครับ
เนี่ยสวยไหม
เข้าใจครับเข้าใจที่ชอบ
มัดครบอยู่นะ มัดครบ
ไป โอเคขอบคุณครับขอบคุณสานะครับ
คุณค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ
ครับ
มีขอเฟซขอเบอร์ค่ะมันไม่มีของหมายเลขบัญชีมั่งค่ะลุง
เดี๋ยวผมไปไว้ทีหลังไง เนี่ยเอาถุงมา
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับเพื่อนๆครับจานวิทย์จานดิ่งครับขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ